มาอัปเดต น้อยหน่าสีม่วงนะครับโตวันโตคืนครับน้อยหน่าสีม่วงที่ปลูกไว้ขยายพันธุ์เนาะครับผมนะครับโตวันโตคืนนะครับ หลังจากฝนตกนะครับเนาะ ลูกใหญ่ลูกเล็กกำลังขึ้นประปรายครับ อันนี้ลูกเพิ่นแตกนะครับนะมีเพลี้ยผมก็ฉีดน้ำบอกไม่เป็นไรครับ เราก็เอาเมล็ดพันธุ์เนาะลูกนี้ ถ้าโตเต็มที่ได้น่าจะ3ลูก1กิโลครับ ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ตากำลังห่างครับ3ลูกนี้ได้1กิโลครับ ตามที่เท่าที่ผมดูเนาะลูกกำลังเจริญเติบโตครับ ว่าจะเอาถุงพลาสติกมาห่อไว้อยู่ครับ หลังฝนตกผมเอาน้ำมาฉีดเพลี้ยออกเนาะครับเนาะ ผมตัดแต่งกิ่งนะครับนี่ทำสาวใหม่ลิใบและตัดยอดเขาจะแตกออกมาเป็นดอกเลยนะครับเด้อ ครับกำลังจะเติบโตครับนี่อีก2ลูกต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆต้น1ปีกว่าๆก็ออกลูกแล้วครับ
ถ้ามือรวยจัง